ว่าเอ๊ะข้างในเนี่ยนะในตัวเราเนี่ยมันมีอะไรมันวุ่นวายใจอยู่นะด้านความคิดอารมณ์คลี่คลายซะ และนอกจากในตัวก็มีนอกตัวอีกพอออกจากห้องนี้อาจจะไปเจอใช่ไหมเฮ้ยสภาพงานที่กดดันเจอคนที่ดูเหมือนเข้ากันได้ยากนี่อีกเราต้องมาคลี่คลาย เกี่ยวกับ3อย่างนี้เลยครับวันนี้นะครับซึ่งเราไม่ได้มาเพิ่มความรู้อย่างเดียวนะครับเรามา reskill ครับมายกระดับทักษะก็คือเอาความรู้ที่ใช้บ่อยๆเอาไปใช้เลยฝึกกันเลย เช่นนี่มันมีเครียดแบบเชิงบวกด้วยนะ พลิกเครียดให้เป็นบวกทำไง ผ่อนคลายฉับพลันแบบ 3S นี่ได้เทคนิคนี้ไป แล้วบางทีนะ คุยคนนี้ไม่ค่อยรู้เรื่องเลยทำงานด้วยกันเข้ากันยากทำไงดีจะได้ไม่เครียดเกินไปออกจากห้องนี้ต้องฝึกครับพลิกแตกต่างสู่เติมเต็มครับนี่ เทคนิคนี้ครับประสาน10ทิศ SEE เป็นยังไง และยิ่งกว่านั้นนะครับบางทีเราก็เจอใช่ไหมเอ๊ะคิดอะไรไม่ค่อยออกมาฝึกครับสมองดีมีพลังครับฝึกได้ด้วยเสียงหัวเราะครับเราจะนำหัวเราะบำบัดมาผนึกกับการบริหารสมองเคลื่อนไหว ลักษณะพิเศษ แบบ 3H เคลื่อนไหวไปด้วยสมองดีไปด้วย <laughs> หัวเราะไปด้วยทำยังไงวันนี้มีกิจกรรมฝึกกันนะครับและยิ่งกว่านั้นนะครับรับมือกับอารมณ์ครับบางทีนะบางคนคำพูดเขาแบบเหมือนดาบเสียดแทงใจเรานะโอ้โห พอได้ยินได้ฟังมาก็รู้สึกหมดเรี่ยวแรงกำลังเราก็ต้องมาฝึกครับเทคนิคนี้ครับรู้ทัน ฉันโอเค FREE อันนี้เป็นแนวคิดใหม่เลยนะของ EQ ก็คือ Emotional Agility ความคล่องไวทางอารมณ์ครับ รู้ตัวแล้วก็รู้วิธีรับมือทำอย่างไรสามารถทำได้มาฝึกด้วยกันนะครับ4เทคนิคด้วยกันในตลอดทั้งวันนี้นะครับก็มาจากหลายเล่มนะครับเล่มนี้ก็เล่มหลักนะครับ Stress Management และเล่มอื่นด้วยนะครับ Work Life Balance นะครับบริหารความขัดแย้ง แล้วก็หัวเราะบำบัดนะโดยเราจะมาเพิ่มเป็นแบบ Reskill นะ Reskill เนี่ยคือมันจะต่างทักษะมันจะต่างความรู้หน่อยนึงนะครับคือความรู้เนี่ยเอาข้อมูลมาจากระเบียบตีความออกมาเป็นวิชาวิชาใช่ไหม <laughs> แต่ก่อนจะเป็นอย่างนี้เยอะแต่บางเรื่องเนี่ยรู้แล้วไม่ใช้ ลืมไหม ลืมนะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราสกัดเอาความรู้ที่ใช้บ่อยๆแล้วเอามาให้มันใช้ได้ง่ายๆและพอไปใช้จริงปั๊บก็อยู่ในตัวเราเลยกลายเป็นทักษะ จะยิ่งดีอันนี้แหละครับเป็นแนวคิดของ Reskill คือยกระดับทักษะนะครับ